ทีมงานโฟทีเดินทางมาถึงบ้านสะพานหินนะครับตำบลโป่งนกอำเภอเทศสธิดจังหวัดชัยภูมินะครับมาพบกับเกษตรกร,ร,กรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้พีแพนโฟทีแล้วประสบผลสําเร็จตามสโลแกนของบริษัทก็คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ,รบพี่แนะนําตัวกับท่านผู้ชมได้ครับผมชื่อนายโสพลฝาสุขที่ปลูกมันเป็นอาชีพเลยครับผมพันอะไรมันกั่วมะลงเจ็ดฟองครับผม เมื่อก่อนเนี่ยพี่ขุดมันมาเนี่ยค่าเฉลี่ยผลผลิตได้ไร่ละกี่ตันครับ5ตันครับเต็มที่แล้วครับสมัยก่อนเนี่ยนะห้าตันใช้ปุ๋ยเยอะไหมเยอะครับเฉลี่ยไร่หนึ่งกี่ลูกครับไร่ละลูกครับเฉลี่ยไร่ละลูกเลยนะครับลองแคต่าไรครับห้าไร่พี่วิธีการใช้พี่ใช้ยังไงครับก็ช้อนเองครับเอาช้อนเนี่ยนะครับตักผสมต่อน้ํา20ลิตรฉีดเลยนะครับ แล้วกว่อนปลูกพี่มีการบำรุงท่อนพันธุ์อะไรยังไงไหมครับเอาตัวนี้เราแช่ครับกับโฟทีครับก็คือเอาโฟทีแช่ครับผสมน้ํมเอาท่อนพันธุ์ตัดแล้วแช่เลยแช่นานไหมครับพี่ประมาณ10นาทีอ๋อประมาณ10นาทีแล้วก็เอาไปปลูกตามปกติพี่เอาโฟทีมาฉีดแล้วเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยเยอะไหมครับไม่ใช่ครับใช้กับตัวนี้ใช้แค่คู่นี้เองนะครับ,บเห็นทราบว่าแปลงทดลอง5ไร่ของพี่เนี่ยพี่ขุด มันก่อนที่จะครบอายุใช่ไหมครับเ<อ> <P ie> พราะอะไรพี่ถึงขุดก่อนนะครับพี่พกลัวมันเน่ากลัวเน่าเ<อ>พราะว่าปีที่ผ่านมานี้ฝนมันเยอะค<อ>รับกลัวว่าเน่าก็เลยขุดอ๋อตอนนั้นอายุกี่เดือนถนึงขุดหก <6 S 2> เดือนอนะครับหกเดือนอแล้วขุดมาได้น้าหนักเท่าไหร่ครับที่ขุดไล้แรกอะ่ะได้แค่สิบเจ็ดตัน,นไล่ทั้งหมดนั้นผลรวมทั้งหมดได้กี่ตันนะแปดสิบสี่ตันครับ 84ตันครับ oh. แล้วค่าแป้งล่ะครับได้เท่าไรครับ29กับ30ทิ่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเจอปัญหาเรื่องหัวเน่าไหมไม่มีครับโคนเน่าก็มีมเหรอครับเอาแล้วแปลงอื่นที่เหลืออีก20กิร่ที่ไม่ฉีดล่ะครับโคมจะเน่าครับโคมจะเปื่อยไปเลยโอ้โหน่าเสียดายเนาะ